สวัสดีครับสุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยาครับผม
พี่ลุงครับเล่าก่อนมาเป็นรุ่งสุริยาหน่อยครับว่าเป็นมาไงครับ
ครับผมเองเนี่ยก่อนที่จะเข้าวงการนะครับก็คือมาจากนะครับเขาเรียกว่าสายประกวด นะฮะก็คือตอนเด็กๆเนี่ยทางบ้านก็ฐานะยากจนนะครับผมก็ เขาเรียกว่า ฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กนะครับฝึกจากไหนนะฮะพี่สาวเขาเดินสายประกวดร้องเพลงแล้วก็เวลามีงานวัดอะไรเนี่ยพี่สาวก็พาเราไปด้วยเราก็อาศัยประสบการณ์ตรงนี้ร้องเพลงมาตั้งแต่
ครับ
8-9 ขวบนะครับคือฝึกไปในตัวนะครับตอนนั้นก็คือพอขึ้นเวทีเนี่ยก็จะได้ก็คือไม่ได้คัดเลือกในการที่จะชนะเลิศหรือ ได้รางวัลนะครับแต่ก็จะได้เป็น ของชำร่วยเล็กน้อยเล็กน้อยนะฮะตอนนั้นก็จะเป็นพวกเสื้อยืดบ้างนะครับถ่านไฟฉายตรากบอะไรเนี่ยเสื้อยืดตราห่านนะครับก็สะสมประสบการณ์ ก็คือตั้งแต่ร้องเพลงประกวดมาเนี่ยจริงจังก็คือตอนที่เรียนที่วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกแล้วก็พอเรียนจบ มัธยมปีที่3นะครับก็ไป เป็นเด็กวัดนะฮะอยู่ที่วัดเจดีย์ยอดทอง นะฮะเสร็จแล้วก็ มีรายการประกวดนะฮะรายการหนึ่งของ IS เทวดานะครับที่โคกมะตูมเวทีแรกเลยฮะในชีวิตของรุ่งสุริยานั่นคือไปสมัครประกวดร้องเพลงที่นั่นนะครับผมแล้วก็ได้ขึ้นประกวดแต่ว่าก็ไปชนะเลิศอีกเวทีหนึ่งนะครับชื่อเวที ชื่อรายการชิงชัยชิงแชมป์นะครับเวทีสนามมวยพิษณุชัยที่พิษณุโลก นะครับพอจากเสร็จจากนั้นป๋าดีดวงดอกรักนะครับซึ่งเป็นนายทุนแล้วก็มีบริษัทที่สร้างนักร้องแล้วก็เป็นผู้สร้างพี่แอลยอดรักสลักใจก็มาดูตัว นะครับแล้วผมได้รางวัลชนะเลิศ จากนั้นแหละครับจุดนั้นแหละครับที่ทำให้ ผมได้เข้ามาวงการนะครับก็คือได้เซ็นสัญญากับทางป๋าในดวงดอกรักนะครับแล้วก็เข้าวงการมาบันทึกเสียงครั้งแรกชุดแรกเป็นเพลงอมตะชื่อชุดว่าน้ำตาลก้นแก้ว นะครับพอเสร็จแล้วก็ได้ทำอีก3อัลบั้ม นะฮะทำกับป๋าในดวง3อัลบั้มแล้วก็ได้ขึ้นร่วมวงดนตรี นะครับซึ่งตอนนั้นก็เป็นวงดนตรีลูกทุ่งที่ ต้องบอกว่าอลังการแล้วก็ ยิ่งใหญ่มากๆนะครับสำหรับในยุคนั้นนะฮะ เวทีกระจกแก้วลอยฟ้า5ชั้นนะครับเราใช้ชื่อในวงการ ซึ่ง ลุงโปร่งปฏิคมซึ่งเป็นสื่อมวลชนในตอนนั้นนะครับผมตั้งให้นะฮะนั่นก็คือชื่อดุษฎีดอกรัก นะครับท่านตั้งฉายาให้ด้วยนักร้องหนุ่มเสียงใสวัยบริสุทธิ์ดุษฎีดอกรัก นะครับแล้วก็ทำวงอยู่2ปีก็ไม่ประสบความสำเร็จ ในตอนนั้นคือทำวงเป็นหัวหน้าวงร่วมนะครับดุษฎีดอกรักแล้วก็มีนักร้องผู้หญิงซึ่งทางบริษัทป๋าในดวงดอกรักเนี่ยได้ ปั้นนะครับนั่นก็คือพี่หนุ่ยเพ็ญพักพวงทอง นะครับชื่อวงตอนนั้นในการขายงานก็คือ ดุษฎีดอกรักเพ็ญพักพวงทองครับ